รถเบรกไม่อยู่ครับตบเบรกเบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่อยู่แล้วเบรกไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับชะโงกหัวออกไปแล้วผมโบก โบกนะ
อืม
โบกแล้วก็บีบแตรแล้วก็ตบไฟตบไฟสูงใส่บีบแตรตบไฟสูงใส่ไม่มีเจตนาครับขอโทษด้วยนะครับผมผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อืม อืม
หนองเรือครับผม
น้องเรือรับอะไรมา
ปูนครับ
ปูนเหรอเป็นเทรลเลอร์มันเหรอกี่ตันน่ะ
ใช่ครับ น่าจะสี่สิบแปดสี่สิบเก้าตัน
เออแล้วเรามาถึงตรงไหนลงกลางดงเหรอ
กลาง ก็
ไม่ไม่มามาถึงอ่ะรถมันเหตุยังไงเหตุเป็นไงจะเป็นไง
ลงเนินกลางดงมาครับ
ลงเนินกลางดงอืมแล้วเป็นไงรถสภาพรถเป็นอะไร
ใช่ครับ รถเบรกไม่อยู่ครับ
รถเบรกไม่อยู่เนอะใช้ความเร็วเท่าไหร่นะไหม
ใช่ มันมันไม่อยู่ประมาณเกียร์สี่อะครับพี่
เกียร์สี่
ใช่ครับผมตบเบรกเบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่อยู่แล้วเบรกไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
เหรอเอาเบรกบืดหมดเลย
ใช่ครับ
อืมก็เลยชนเลย
ใช่ครับ
เหรอแล้วได้โบกเขาบอกให้หนีหนีไหม
บอกครับผม
พอมันทำท่าไงเปิดประตูกระจก
อ่าชะเง้อชะเง้อคอไปตรงไอ้นี่กระจกรถแล้วก็บอกแล้วก็บีบแตรค้างเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยรถคันเนี้ยครับผมรถของพี่คนเนี้ย
อ๋อ เออ
บีบแตรค้างไว้
เออ
แล้วก็ตบไฟตบไฟสูง
ตกไว้สูงไล่บีบแต่มีคนไล่ทันไหมไม่ได้ยินมั่งไม่มั่ง
ใช่ครับผม ก็มีเนี่ยพี่คนเนี้ยครับผมเจ้าของรถพี่คนเนี้ย
อ๋อ อ๋อก็เลยชนตูดเขาเลย
ใช่ครับผมชนตูดเขาก่อน
อืม รอชนรถพี่ก่อนอืม
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดตรงนั้นมีกล้องอ่ะพี่จะมองเห็นว่าผมอ่ะชะโงกหัวออกไปแล้วผมโบก โบกนะ
อืม
โบกแล้วก็บีบแตรแล้วก็ตบไฟตบไฟสูงใส่บีบแตรตบไฟสูงใส่
อืมเหตุผลคือเบรกไม่อยู่เบรกแตกว่ากัน
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีเจตนาครับ
ไม่มีเจตนาเลยเนาะ
ครับ
อยากจะขอโทษคนเจ็บบ้างไหม
ขอโทษครับผมเดินไปขอโทษเขาครับ
มือยกยกมือไหว้หน่อยดิอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับผมขอโทษด้วยนะครับผมผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อืม ครับครับ
ผมก็ไม่ทราบมันเขามาชนด้านหลังผม
ไม่ไม่พี่มาจากไหนครับ
ผมมาจากเสริงสางครับ
ต่างๆรับอะไรมาพี่
มารับฝรั่งมาจากจะไปสุวรรณภูมิครับ
โอ้ครับอืมโดยสมบูรณ์มากี่คนอ่ะ
มาคนเดียวกับผมครับมาสองคน
อืม
คนขับกับคนนั่ง
แล้วมาถึงที่เกิดเหตุเป็นไง
ไม่ทราบเหมือนกันเขามาด้านหลังผมอะ
อืมชนเลย
ชนเลยครับ
ยับเลย
รับเลยผมก็ไม่รู้มันเป็นยังไงรู้สึกตัวอีกทีผม ติด คาไว้เลย
รถพลิกคว่ำอะไรเมื่อกี้
ดูในคลิปที่เขาส่งมาลูกพี่ว่าคว่ำสองสามตลบครับ
อืมรถพ่วงใช่ไหมที่ชน
พร้อมสาม ขับรถพ่วง
เขาตามตูดเรามาเหรอ
ตามตูดมั้งครับ
อืมที่จะแบบอืม
เห็นว่ากวด กวดรถเก๋งรถกระบะมาก่อน
โอ้
แล้วรถผมรถคันสุดท้ายครับ
อืม แล้วก็สรุปชนพี่คนเดียว
ครับ
เจ็บเยอะไหมพี่
ผมก็มีแขนนี่ครับเนี่ยมันดอกมันหักครับหักตรงนี้หักข้อ
อืม อืม
แล้วก็ร่างกายนิดหน่อยแล้วก็ปวดหลัง
แล้วพี่คนเจ้าของที่เหมาที่อะไรเงี้ย
มันก็เป็นแฟนของเจ้าของรถอีกทีนึงครับ
เหรออ๋อแล้วอีกคนเจ็บหนักนี้พี่
ครับ เจ็บหนักครับตอนนี้ยังห้าสิบห้าสิบหมอว่า
เป็นคนต่างชาติเหรอ
คนต่างชาติครับ
ชื่อชื่ออะไรพอท่าน
ชื่อแต่ผมเอื้อนแต่แคนแคนครับ
แคนแคนอืม
นายแคนครับ
อ๋ออาอาการสาหัสเลยนะ
สาหัสครับตอนนี้
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ